ประสบแต่ความสุขความเจริญเพียบพร้อมด้วยกำลังกายกำลังใจและกำลังสติปัญญา
นายดอนสมิตาเกตรินปลัดจังหวัดปทุมธานี เลขานุการผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดปทุมธานี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการตู้ราชสีห์เพื่อบูรณาการในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอำเภอสามโคก โดยมีนางวิพรแว่นศรีผ่อง นายอำเภอสามโคก ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมกิจกรรม ด้านนางวิพรแววศรีผ่อง นายอำเภอสามโคกกล่าวเพิ่มเติมว่าในนามของผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอสามโคกได้มีคำสั่งจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โดยมีรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปทุมธานีเป็นที่ปรึกษา และจัดทำโครงการตู้ราชสีห์เพื่อบูรณาการในการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ออกคำสั่งแต่งตั้งชุดปฏิบัติการประจำตำบล โดยมีปลัดอำเภอเป็นผู้รับประจำตำบล หัวหน้าชุดปฏิบัติการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทนกอรมนฝ่ายทหารตำรวจและสมาชิกอาสารักษาดินแดน เป็นชุดปฏิบัติการวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อบูรณาการความร่วมมือ ฝ่ายปกครองท้องถิ่น ตำรวจและหน่วยความมั่นคงในพื้นที่แก้ไขปัญหายาเสพติด ขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอสามโคก ให้ตำบลชุมชนปลอดภัยจากยาเสพติด เพื่อส่งเสริมเพิ่มประสิทธิภาพให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการเฝ้าระวังยาเสพติดปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ สามารถควบคุมดูแลปัญหาให้อยู่ในระดับที่ไม่ให้มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตอย่างปกติสุขของประชาชน และเพื่อให้ประชาชนในตำบลหมู่บ้านนั้นมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอีกด้วย
วันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์เรื่องตู้ราชสีห์ค่ะ